โอ้ยตั้งแต่ฉันไปอยู่ฟาร์มชาวบ้านมานะ ฉันไม่เคยเห็นฟาร์มไหนที่แปลกประหลาดขนาดฟาร์มนี้มาก่อนเลย มันแปลกยังไงเหรอจ๊ะตาจ๋า ก็ดูสิ ฟาร์มนี้เนี่ยมีทั้งหนอนมีทั้งแมลงหวัดดี อย่างนี้เนี่ยใครจะมาซื้อของของเราเล่า เวลานี้เนี่ยฉันจะไม่ห่วงเรื่องหนอนกับแมลงเลย ไอ้เต่าน่ะมันจะงาบหัวตาอยู่แล้วนะน่ะ
น่ากินจัง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเรากันในเกม Hay Day นั่นเอง ซึ่งครั้งนี้นะคะพี่แป้งจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาทำฟาร์มกันค่ะ บอกก่อนเลยนะคะว่าเกมนี้เนี่ยไม่ได้มีแต่ภาพสวยอย่างเดียวเท่านั้น เพราะว่าตัวละครในเกมนี้นะคะยังฮาอีกด้วย ถ้าอยากดูว่าเรื่องราวสนุกสนุกจะเป็นยังไง ต้องไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยจ้า ก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเกมกันเนี่ยจะบอกว่า Hay Day เนี่ยนะคะเขามีภาษาไทยแล้วนะสำหรับใครที่ยังเปลี่ยนไม่เป็นนะคะ ให้เข้าไปที่รูปฟาร์มเฟืองตรงนี้ จากนั้นนะคะไปที่ภาษาค่ะ เลือกติ๊กอันนี้เลยภาษาไทยนะคะน้องๆเนี่ยก็จะได้เห็นเป็นเมนูภาษาไทยค่ะ แล้วก็บทสนทนาเป็นภาษาไทยด้วยไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะคะคำอธิบายและของตกแต่งต่างๆเนี่ยก็เป็นภาษาไทยด้วยค่ะแอมสวัสดีค่ะนี่ฟาร์ม zbing ใช่ไหมคะฉันเนี่ยอยากจะได้ของมากเลยค่ะเอามาแล้วค่ะใหญ่ผู้หญิงหมวกสีชมพูนี้นะคะจะบอกว่าเจ้าตัวละครพวกนี้เนี่ยมันกดราคาเราสุดๆเลยเขาอยากจะได้อะไรกันเนาะคือฉันตะเวนไปหลายฟาร์มแล้วล่ะค่ะไม่มีฟาร์มไหนเนี่ยเขามีขนแกะเลยที่ฟาร์มคุณมีหรือเปล่าคะจริงๆขนแกะของฟาร์มเราเนี่ยขายได้ราคาดีกว่านี้นะคะแต่เพื่อคุณผู้หญิงจมูกบานแล้วล่ะก็เอาไปเลยโอ้โหสุดยอด เท่านี้นะคะฉันก็ไปปั่นเสื้อได้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ เดินกลับบ้านไปโดยทิ้งเงินไว้หกสิบเจ็ดบาทนะคะเฮ้ยดูฝั่งนี้สิหมูของเราอ้วนพีแล้วล่ะนี่พวกแกรู้หรือเปล่าถ้าพวกแกอ้วนขนาดนี้เนี่ยเขาจะเอาเบคอนออกจากตัวแกนะไอ้เจ้าหมูไม่ต้องมายิ้มเดี๋ยวแกเนี่ยจะเป็นรายต่อไปเราสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วค่ะมารีดหมูกันเลยเอาเบคอนออกมาให้ฉันฟรึบโอ้โห เรียกได้ว่าสาว <laughs> สาวหน้ากลายเป็นหมูเหี่ยวเฮ้ยฉันอยากจะเหี่ยวมันแกบ้างลองดูสิซาวน่านี่มันสุดยอดขออาหารหน่อยขออาหารหน่อยไม่ใช่เพียงเจ้าหมูอย่างเดียวนะคะที่สามารถเหี่ยวได้ไก่ของเราเนี่ยก็อ้วนพีแล้วด้วยกระตากกระตากนี่เอ้ยเก็บไข่เก็บไข่จริงๆไก่ของเราเป็นไก่ตัวผู้ไม่ใช่เหรอโอ้โหพอไข่เสร็จแล้วนะคะไก่ของเราก็จะหมดเรี่ยวแรงฉันรู้สึกถึงพยาธิในท้องขออาหารหน่อยพยาธิเต้นระบำในท้องแล้วบางเนี่ยท้องกระดิกดุกดิกดุกดิกดุกดิกอย่ามัวเสียเวลากับการให้อาหารไก่แล้วก็หมูเลยค่ะเดี๋ยวเรามาเก็บเกี่ยวผลผลิตตรงนี้หน่อยดีกว่าพี่แป้งนะคะก็ได้ปลูกเจ้าถั่วค่ะแล้วก็ข้าวโพดไว้ด้วยโอ้โห เก็บออกมาได้ผลผลิตเยอะแยะเลย ในครั้งนี้นะคะ เรียกได้ว่า Hay Day เนี่ยเขาอัปเดตครั้งใหญ่มากๆเลยค่ะ ก็จะมีเป็นเมนูภาษาไทยอย่างที่พี่แป้งบอกนะคะ แล้วก็จะมีระบบขยายค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะขยายพื้นที่ให้ใหญ่กว่าเดิมอีก ซึ่งถ้าใครที่สร้างฟาร์มเต็มแล้วนะคะ ก็สามารถมาขยายตรงนี้ได้ค่ะ นี่ก็จะใช้เลเวล ยี่สิบสอง นะคะ ในการเปิดโซนนี้ เอาล่ะเก็บอาหารไก่แล้วก็อาหารวัวค่ะไหนดูซิว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีก ขนมปังเสร็จแล้วครับร้อนๆเลย นี่ชาตินี้เราจะมีบุญได้กินขนมปังอย่างเขาบ้างไหมนะ นั่นสิถ้าเขาใจดีเขาก็ให้เรากินนะ ไม่ฉันจะเอาไปขาย เก็บของกันมาได้สักระยะหนึ่งแล้วใช่ไหมตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งฟาร์มของเราเพิ่มดีกว่าค่ะ เห็นเขาบอกว่ามีไอเทมตกแต่งเพิ่มขึ้นมาใหม่นะคะ พวกที่ไม่มีสีเนี่ยเราต้องใช้เลเวลเปิดค่ะ แต่ดอกไม้เนี่ยเราสามารถใช้เพชรซื้อได้ อันนี้เนี่ยพี่แป้งยอมลงทุนเติมเลยนะเนี่ย ไหนดูซิเอาอะไรดี เอานี่ดีกว่า ต้นไม้รูปหัวใจ เดี๋ยวเราจะใส่ไว้บริเวณนี้ค่ะ ใกล้ๆกับบ้านนกนะ ฟึบ วางตรงนี้ มีอะไรอีกนะอุ้ยมีจักรยานด้วยค่ะ พี่แป้งเอามาวางใกล้ๆต้นราสเบอร์รี่นี่ดีกว่า ฟึบ จัดวางให้มันสวยงาม อ่า พัดพาดแบบนี้กำลังโอเคค่ะ ดูสิข้างล่างนี้นะคะ ของที่ใช้เพชรซื้อเนี่ยมีตั้งเยอะแน่ กีตาร์พี่แป้งมีอันนึงนี่นา อันนี้ยังไม่ได้เอาออกมาใช้เลยนะคะ เอาวางไว้แถวไหนดีล่ะ เอาไว้ข้างบนหน่อยดีกว่า ใกล้ๆกับศาลาพักใจค่ะ เพื่อใครเนี่ยอยากจะเล่นกีตาร์นะ เอาไว้ประมาณตรงนี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ พี่แป้งขอเอาตะกร้าอีสเตอร์นี้ค่ะ ใช้เพชรตั้ง สี่สิบห้า อันแน่ ลงทุนหน่อยดีกว่า อันนี้น่ารักมากๆเลย เอาไว้บริเวณใกล้ๆกับที่ปั่นอาหารนะคะ ฟึ่ม ซึ่งถ้าใครอยากเลเวลไวๆนะคะ ให้มาที่ตรงนี้เลย เจ้ารถนี้นะคะ ก็จะคอยเอาของของเราเนี่ยส่งไปให้ตามสถานที่ต่างๆ ไหนดูซิว่ามีใครสั่งอะไรบ้าง ร้านเสริมสวยของคุณโจร โอ้โห มีโจรด้วยเหรอ อ๋อไม่ใช่ชื่อโจรนะคะ เขาได้สั่งอาหารมา มีแครอท มีเนย มีคุกกี้ ขนมปัง แล้วก็ผ้าค่ะ เอาล่ะไปส่งให้คุณโจรนะ ได้เลยครับ เดี๋ยวผมรีบกลับมา เออ เขาจะเห็นเราไหมนะ ว่าเราอยู่ตรงนี้ อ้าวป้าว่าไงครับป้า อือหือ เรียกป้าอยากจะเดินกลับบ้านเลย <laughs> นี่นางหนู มีข้าวโพดคั่วอบเนยหรือเปล่า ป้าอยากกินเหลือเกิน เดี๋ยวป้ารอแป๊บหนึ่งนะ ผมไปปั่นข้าวโพดคั่วให้ก่อน มาที่เตาอบของข้าวโพดค่ะ แล้วเราก็เอาเจ้าข้าวโพดนี้ใส่ลงไป ใช้เวลาตั้งชั่วโมงนึงแน่ ปล่อยให้ป้ารอไปก่อนละกัน นอกจากเราจะสามารถทำฟาร์มสนุกๆได้แล้วนะคะ เอาวัวประท้วงอะไรเนี่ย พวกเรานมได้แล้วครับ รีดนมของพวกเราที มันทำให้พวกผมเดินไม่ได้ ขอรีดนมวัวแป๊บ รีดนมเสร็จวัวก็จะนอนตูดโด่งแบบนี้ เอาอาหารใส่ลงไป โอ้โห ดูแกะของเราดิชาวร็อกมาก ตอนแรกก็เช้าๆอยู่เลยนี่มืดมาหลายเดือนแล้วนะเนี่ย มันไม่ได้มืดขนของพวกแกมันบังอยู่ต่างหากตัดขน <laughs> เฮ้ยมันหนาว แกะอะไรจะเหี่ยวขนาดนี้ตัด <laughs> ตัดทุกตัวเลยเป็นยังไงสว่างยัง สว่างไม่กลัวกลัวหนาวมากกว่าขอขนคืนเราเอาอาหารให้มันนะคะก็จะเป็นอาหารเร่งขนยาวค่ะแกะพวกนี้เนี่ยก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะเกือบหกชั่วโมงแน่และอีกโหมดหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือนี่เลยโหมดแข่งม้าค่ะอันนี้เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นกิลด์นะคะซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้ามาในกิลด์พี่แป้งได้ด้วยแป้งขอเรียกโหมดนี้ว่าภารกิจแข่งม้าละกันนะคะแต่ละวันเนี่ยนะคะมันก็จะมี quest ให้เราทำค่ะซึ่งพี่แป้งเนี่ยเลือกที่จะทำเป็นนี่เลยภารกิจเก็บเกี่ยวถั่วเหลืองสามร้อยเจ็ดสิบห้าอันทำไปตั้งนานแล้วได้แค่หกสิบอันเท่านั้นเองพี่แป้งเลยคิดว่าเราจะปฏิวัติใหม่เปลี่ยนจากชาวไร่ให้มาทอเสื้อเรายกเลิกภารกิจนี้ไปก่อนจากนั้นเนี่ยเราก็รับภารกิจนี้แทนค่ะเอาล่ะเดี๋ยวฉันจะไปผลิตหมวกมาให้พวกแกเองอันดับแรกมาที่เครื่องทอผ้าแล้วก็ใส่หมวกลงไปฟลึบฟลึบเร่งเลยเอาให้ได้หกอันค่ะเพื่อกิลของเราฉันทำได้อีกอันนึงฟรึบ เรียบร้อยนะคะเราก็จะได้เกือกม้ามาค่ะ โอ้โหถึงกับ level up เลยเลยเนี่ยคุณได้เป็นชาวไร่เลเวลยี่สิบแล้วเพิ่มมอเตอร์ไซค์เวสป้าและหมาลิ้นห้อยเย้ภารกิจเรียบร้อยนะคะม้าของเราเนี่ยก็จะค่อยๆกระดึกกระดึกไปถ้าทีมไหนหรือกิลด์ไหนนะคะทำภารกิจได้เยอะเนี่ยก็จะได้รับเกือกม้าทองคำค่ะก็เอาไว้เล่นกับเพื่อนๆเพลินๆนะคะรวมด้วยช่วยการฝึกความสามัคคีเนาะนี่และนี่คือกิลด์ของพี่แป้งเองมีสมาชิกทั้งหมดยี่สิบสองคนแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาในกิลด์ของพี่แป้งเนี่ยก็เข้ามาได้เลยนะยังไม่เต็มจ้าอย่าปล่อยให้เครื่องจักรพวกนี้ว่างนี่ใส่ลงไปผลิตขนมปังเอาข้าวบาเล่หมดพอดีเลยเดี๋ยวเราไปซื้อข้าวบาเล่ในตลาดดีกว่าค่ะมีใครขายถูกๆบ้างไหนดูสิอุ้ยนี่ขายบาทเดียวเองรีบเข้าไปให้ไวเลยอ้าวมีอีกปะเนี่ยอ่ามีอีกค่ะเก็บมาเลยสี่สิบอันนะคะกลับไปที่บ้านของเราผลิตขนมปังกันต่อไปช่วงนี้ขนมปังขายดีค่ะแล้วก็ผลิตพายด้วยดีกว่าพายฟักทองแล้วก็พายแครอท อันนี้เนี่ยข้าวโพดคั่วอ่ะเอาข้าวโพดคั่วใส่เนยใส่ไปน้ำหวานก็ห้ามพร่องต้องใส่น้ำเชื่อมน้ำตาลทรายแดงแล้วก็น้ำตาลทรายขาวค่ะรับออเดอร์หน่อยค่ะขอแพนเค้กสามอันค่ะจัดไปครับอืมเอาของไปส่งด้วยนะได้เลยครับเดี๋ยวผมรีบกลับมาครับห้ามอมเงินฉันนะรถกระบะหลังจากที่ป้าได้ข้าวโพดคั่วแล้วป้าก็ได้เดินทางกลับบ้านนี่ป้าครับป้าต้องการของอะไรหรือเปล่าครับไม่เอาหรอกฉันได้ข้าวโพดคั่วแล้วฉันก็ดีใจแล้วเฮ้ยวันนี้น่าเบื่อจังเลยไม่มีใครสั่งของเลยเราจะเอาเงินที่ไหนกินข้าวแล้วเนี่ยโอ้ยโยกตูดแป๊บ เน่เจ้าหนู ขายอะไรนะผมขายทุกอย่างเลยครับ อยากได้อะไรสั่งมาเลย พี่แป้งขาดฝ้ายอะแกไปหาฝ้ายมาให้ฉันหน่อยได้ไหมโอ้โหได้เลย ปิ้ว เฮ้ยไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะได้กินข้าวเนาะเพื่อนเนาะสนใจแต่เย็บผ้าไม่สนใจวัวเลย โอ้โห สวยมากเลยลืม เอาล่ะเจ้าวัวรอแป๊บหนึ่งนะ ขอเก็บเกี่ยวถั่วลันเตาแป๊บ โอ้ยได้ถั่วเต็มไปหมดเลย เรียบร้อยฟรึบฮะเดพี่คะมีถั่วไหม ช่วงนี้ผลไม้ก็ดกเหมือนกันนะเนี่ย แอปเปิลนี่ก็เพิ่งขึ้นพอดีเลย เฮ้ย ถ้าสมมุติว่ามีคนมาช่วยฉันทำงานเนี่ยก็คงดีสิเนาะอย่ากังวลไปเลยไอ้หนุ่มถ้านายเหนื่อยแล้วก็ลองไปให้โรสกับเออร์เนสช่วยสิ เขาเนี่ยทำงานได้ขยันขันแข็งมากเลยนะ โห เกือบลืมไปเลย ในการอัปเดตในครั้งนี้นะคะ ก็ยังมีผู้ช่วยฟาร์มอย่างโรสแล้วก็เออร์เนสด้วยค่ะ เขาจะอยู่ด้านบนตรงนี้กำลังรอรับ job จากเราอยู่เลย ช่วงนี้ไม่มีใครจ้างฉันทำงานเลยเนาะ นั่นสิ ฉันอยากจะดูแลสัตว์จะตายอยู่แล้ว ซึ่งเลเวลที่สามารถปลดล็อกได้นะคะ นั่นก็คือเลเวล สามสิบสาม พี่แป้งเลเวลแค่ ยี่สิบ เท่านั้นเอง เอาล่ะพี่แป้งพาไปดูบ้านของคนเทพๆกันหน่อยดีกว่า ว่าสองตายายนี้นะคะเขาจะทำงานยังไง นี่เลยเข้ามาส่องบ้านเพื่อนแล้วนะคะตาลุงเนี่ยกำลังเก็บนมอยู่เลย โอ้โห รู้สึกฟาร์มนี่เนี่ยจะนมเยอะเหลือเกินนะเนี่ยรีดนมจากเต้าอร่อยสุดๆ เฮ้แล้วคุณยายหายไปไหนล่ะเนี่ย กบเรียราดเต็มสวนไปหมดเลยค่ะ <laughs> แกะยังคงหนาวสั่นแปรขอเสื้อกันหนาวด่วน คุณยายน่าจะชอบดูแลสัตว์ ว้าว นี่ไงเจอแล้ว คอยดูแลสัตว์ในฟาร์มของเรานี่เองหืมขยันขันแข็งมากเลยนะเนี่ย แน่นอนสิยะค่าตัวฉันก็ไม่ใช่ถูกๆ เดี๋ยวกวาดตรงนี้อีกนิดนึงก็ต้องไปกวาดขนแกะนะเอ้ยอยากได้จังเลย พี่แป้งจะต้องเก็บเลเวลให้ถึง สามสิบสาม ให้ได้เลยค่ะ เพื่อให้ได้ตายายขยันขันแข็งคู่นี้มาใช้งาน เป็นไงบ้างคะชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่แป้งด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยก็มาเล่นให้ดูสนุกสนุกค่ะ จะบอกว่าเกมนี้เล่นเพลินมากๆเลย ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกัน มาเล่นกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้พี่แป้งไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย ใครอยากเข้ากิวพี่แป้งเนี่ยรีบๆหน่อยนะ เดี๋ยวเต็ม จุ๊บๆ